ชั้นเยี่ยมเลย
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมรองศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมก็กราบคารวะ
ท่านดร.ธำมรงค์ประกอบบุญ อดีตรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพทั้งสองท่านเลยนะฮะ
เกษินีสุทธิสาร
ครับ ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนะเหมือนพ่อแม่ผมนะ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านนะฮะให้ผมมาดูฮวงจุ้ยนะแล้วก็ทำพิธีเขาเรียกว่า เขาเรียกต่ออายุด้วย ทำพิธีเขาเรียกว่า เปิดพลังนะฮะเปิดพลังจักรวาลพลังจิตอะไรเงี้ยฮะมาอาราธนาให้ ป๋ากับคุณพี่ด้วยนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวพิธีต่อไปนะฮะอันนี้ก็สักยันต์ให้เรียบร้อยแล้วฮะยันข้างบนอาจารย์อ้อดูเลยฮะเป็นยันมหาเศรษฐี ลงมาก็คือยันมหาสมบัติเก็บเงินอยู่ ลงมาก็คือยันณหน้าทองนะฮะแล้วบ้านเนี้ย169 169เนี่ยผมได้นิมิตจากสมเด็จองค์ปฐมว่าเป็นเลขประจำตัวท่าน มีทั้งในรถในบ้านในสถานที่โอ้โห
นี่มันสมพงษ์กับร้านอาหารนี่นะ
อ๋อร้านด้วยเหรอฮะ
16169
โอ้โห จบเลยเดี๋ยวป๋าจะพาไปดูฮวงจุ้ยที่ร้านอาหารป๋าต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยว พิธีต่อไปก็เดี๋ยวจะ เขาเรียกผมไม่ใช่หมอนะฮะผมจะทำพิธีไล่ผีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรแก้ไสยศาสตร์นะฮะเดี๋ยวก็ทำพิธีให้ฟรีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปป๋ากับ คุณพี่นะฮะ ก็มีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยฮะที่พ่อแม่พี่น้องที่ ลูกน้องป๋าที่ป๋าเป็นรองปลัดอยู่แล้วแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มีความทุกข์นะฮะป๋าก็ได้รับความเมตตาอนุญาต ให้ใช้สถานที่ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวป๋าจะบอกเล่ามาเองแล้วผมก็มีหน้าที่
มาทำให้
ป๋าโทรมาสั่งอะไรผมก็มาช่วยฟรีอยู่แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปป๋าก็แนวโน้มป๋าก็อาจจะขยายไปที่สวนป๋าอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นทีละ step step ก่อนนะป๋าเนาะครับก็เดี๋ยวต้องทำให้ท่านแข็งแรงทั้งคู่ เพราะท่านจะได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกศาสนาเลย เดี๋ยวต่อไปก็จะมีลงทานอนาคตอีกใช่ไหมฮะป๋านะ เอาล่ะวันนี้ก็ ผมก็ขออนุญาตป๋าคุณพี่ด้วยนะฮะลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานว่าป๋าเนี่ย เดี๋ยวอนุญาตให้เกิดพ่อแม่พี่น้องที่มีทุกข์อ่ะต้องติดต่อป๋าก่อนนะเพราะบางทีป๋าไม่อยู่กับคุณพี่ไงฮะใช่ไหมฮะ ครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญทองคำ นะฮะ เหรียญทองคำหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันณหน้าทองใหญ่นะฮะ อันนี้ก็ได้จาก ลูกหลาน ของหลวงพ่อจงนะฮะ
ครับ
อันนี้คงจะมีแบบ คงจะสร้างพิเศษน้อยมาก
ครับครับครับ
อันนี้ก็จะ สักให้ป๋า
ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลป๋าอยู่นั่นแหละ
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็จะเป็น เหรียญไพลีพินาศรุ่นแรก
ครับ
นะฮะ
ครับ
ออกวัดบวรเนื้อเงินลงยาราชาวดี
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ประมาณ 2,400 ถ้าจำไม่ผิด 2496 อะไรประมาณนั้นแหละฮะรุ่นแรก
ครับครับครับ
มีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสกอีก
ครับครับ
ผู้ที่มาปลุกเสกในพิธีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงน่าจะเป็นแล้วหลวงพ่อสดวัดช้างให้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
โอเคโอเค
เอ้ยหลวงโทษนะฮะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
ทิม ปทิม
หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ ครับ
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
น้ำ
โอ้โหมาหลายอาจารย์
ครับ
พิธีใหญ่เขาเล่นกันเป็นหลักล้าน
ครับ
หลักล้านทั้งคู่นะฮะในนี้ฮะเอาของมงคลมาให้ทำพิธีให้
ครับ ครับ ครับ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 
สมเด็จองค์ปฐมจะทำพิธีให้นะฮะ
ครับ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 
และในพวงนี้ประกอบด้วยนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา
ครับ
รุ่นแรก
ครับ
กวัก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 
อ๋อเดิน
และประกอบด้วย
ต้องเล่นมาเทมา
หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเขาเรียกกุมารดูดลก
แจ่มที่
หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องรุ่นแรก
ครับครับ
กุมารดูดลกก็คือพระศิวลี
ครับ
ที่ออกที่อยู่ในครรภ์ดูดลกมารดาหลวงพ่อแช่มที่สร้างไว้ที่วัดตากล้อง
ครับ
หลวงพ่อแช่มนี่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเต๋คงทอง
ครับ
เจ้าแห่งกุมารทองอะไรเนี่ยฮะ
แจ่มที่ภูเก็ตหรือเปล่า
หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องฮะนครปฐม
เอาปฐมโอเค
กุมารทองเขาจะเล่นหลวงพ่อเต๋กันฮะหลวงพ่อเต๋
ครับครับครับ ครับ
หลวงพ่อเต๋เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง
ครับครับ
หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนี่อาวุโสกว่าหลวงพ่อจงอีกนะฮะอายุมากกว่า
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงพ่อแช่มนี่ก็รู้สึกว่า คนเคารพท่านเยอะ
ครับ
กุมารมีสร้างจริงฮะที่วัดตากล้องนครปฐม
ครับ
แต่ไม่ใช่กุมารทองนะฮะเขาเรียกว่าพระศิวลีดูดลก
อ๋อครับ
อยู่ในท้องแม่
ครับ
7 ปี 7 เดือน 7 วัน
ครับ
เท่ากับมีพระศิวลีอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะชุดนี้ก็โอ้โห พุทธคุณเต็มเดี๋ยวขออนุญาตท่านเลยนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคล
ยิ่งใหญ่พุทธคุณยิ่งใหญ่ ครับ
ไม่ต้องถอดส่งถอดเสื้ออะไรนะฮะ
ครับ
ขออนุญาต
ครับ
หลวงพ่อจง เนื้อทองคำ ยันนะหน้าทองด้วยโอ้โหแล้วหลวงพ่อปานบอกว่า ให้หลวงพ่อฤาษีไปเรียนกับ ศิษย์รุ่นพี่ของฉันคือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกให้ได้ เพราะหลวงพ่อจงเป็นพระทองคำแล้วคือพระอรหันต์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าหลวงพ่อจง เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์ขั้นสูงสุดเลย นะฮะ หลวงพ่อจงเก่งมากสมัยสงครามโลกเขาเรียกจาดจงคงอีสุดยอดเทพเจ้าแห่งความเมตตา
อ๋อ ครับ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 
นะฮะท่านบอกว่าวิชาใดก็สู้วิชาเมตตาไม่ได้ถ้าเมตตาซะแล้วไม่มีใครคิดทำร้ายเรา
ครับ ครับครับ
มีแต่คนรักคนหลงคนให้นะฮะ
ครับครับครับสาธุสาธุสา
วันนั้นสักยันต์ให้ป๋ายันมหาพิชัยสงครามแล้วเต็มหมดแล้วเหลือแต่หลวงพ่อจงกับพระไพลีพินาศใช่ไหมฮะ ใครคิดไม่ดีก็จะพินาศสิ้นไปนะฮะ นะครับ อ้าว นี่ป๋าอธิษฐานอีกทีหนึ่งทั้งพวงนะฮะ เอาป๋าจับให้ดีนะคือของป๋าเนี่ย จะมีกระดูก ตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะที่เคลื่อนหน่อยนึงเดี๋ยวผมขออนุญาต ซ้ำหน่อยนึงป๋า แตะหัวท่านด้วยเหรียญหลวงพ่อแหวนหลวงพ่อมงคลบพิตร2485จังหวัดอยุธยาเนื้อเงินนะครับหายากมาก อาจารย์121องค์เลย มีหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะฮะจากจงคงอีมาหมดเลยป่ะ ครบแล้วป่ะแล้วก็ เคาะด้วยแหวนรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโพธิตารามอีกทีหนึ่ง ท่านบอกว่า เหมือนสโลแกนท่านอะ ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยทางร่ำรวยนะฮะ จบแล้วป่ะ ป๋าลองเดินดูโล่งไหมป๋า ป๋าลองขยับยืนก็ได้ป๋าโล่งไหมป๋า
ได้โล่ง
ดีนะป๋านะ
ดี
ขออนุญาตทำคุณพี่ด้วยคุณพี่ก็
เขาอยากให้เหยียบอีกนะ
อ๋อได้เอาตรงนั้นเลยก็ได้ฮะ เอาหัวนอนไปนั้นก็ได้ฮะหัวไปนั้นก็ได้ฮะ
พี่ช่วยปิดกระโปรงท่านให้หน่อยค่ะ
อะไรนะ
ช่วยปิดกระโปรงท่านให้หน่อย
อ๋อกระโปรง
ช่วยจับกระโปรงท่านให้หน่อย
ผ้าผืนในผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว
งั้นก่อนอื่นคุณพี่ลุกก่อน
ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่มา
ผมสักก่อน
ขอให้มีมันสมองที่ล้ำเลิศ
พระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ขอให้ร่างกาย
เดี๋ยวเราไปทำพิธี
แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
เขาเรียกว่า ต้อง ร่ำรวยปลอดภัยสุขภาพดีและมีความสุขนะฮะแล้วถ้าเรายิ่งผิวพรรณวรรณะดีแล้วก็เป็นอมตะใช่ไหมป๋าคือตายมันก็ต้องตายอยู่แล้วแต่ว่า ให้อยู่ในโลกด้วยสุขภาพแข็งแรง
ถูกต้อง
ใช่ไหมร่ำรวยปลอดภัยสุขภาพดีและมีความสุขเดี๋ยวผมเนี่ยผมก็มาทำพิธีอย่างนี้ให้ป๋าได้เรื่อยๆกับคุณพี่
ครับครับอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง
เพราะผมดูแลป๋าอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนพ่อเหมือนแม่ผมนั่นแหละนะฮะ
สาธุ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  สาธุสาธุสาธุ
คุณพี่ อธิษฐานเลยอยากได้เลยขอเดี๋ยวนี้เลยขอเดี๋ยวนี้เลย
โครงการที่ทำให้สำเร็จมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ สุขภาพอนามัยสมบูรณ์
ครับ ก็วันนั้นคุณพี่เผอิญแบบ เข่าเหมือนกับเหมือนเข่าไม่ดีอะเข่าหลุดอะว่าง่ายๆเลยผมเสกให้แล้วเพราะเราช่วยฟรีอยู่แล้วป๋าใช่ไหมแล้วก็เสกร่างกายพี่เขาดีหมดแล้ววันนี้ซ้ำให้เรื่อยๆซ้ำให้พี่เขาผ่อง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 แข็งแรงเดินไปเรื่อยๆยิ่งทำยิ่งดีป๋าใช่ไหมแล้วป๋าก็เห็นกับคุณพี่ว่าเห็นดีก็ยัง สั่งผมเลยว่าไปช่วยพ่อแม่พี่น้องสิ เดี๋ยวผมก็ รับปากป๋ากับคุณพี่ว่าเดี๋ยวป๋า จะให้บ้านของป๋านี่แหละหรือสถานที่ไหนก็ได้ ถ้าป๋าพร้อมก็พ่อแม่พี่น้องก็ผมทำให้ทีเดียวเลย
ถ้าคน10 คน 20
เราก็ช่วยคนได้
ไมเกรนได้ไหม
ได้หมด ที่เราคือผมไม่ใช่หมอ คือมาได้หมดแต่ผมไม่ใช่หมอ แต่ว่าผมจะทำพิธีไล่ผีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรแก้ไสยศาสตร์ไปถ้าเขาเชื่ออย่างนั้นผมก็ทำให้ได้ ใช่ไหมฮะ เพราะไม่ใช่หมอใช่ไหมฮะเราก็ช่วยฟรี เพราะว่าถ้าคนเขามาแล้วเราไม่ช่วยเขาเลย มันไม่ได้นะป๋า ใช่ไหมอย่างหลวงพ่อท่านมาหาผมเมื่อวาน
ตัวเองสัมผัสกับตัวเอง
โอ้สัมผัสกับตัวเองดีไหมคุณพี่
สัมผัสกับตัวเองก็จะพูดได้ชัดเจน
โอ้ทำพิธีป๋ากับพี่แล้ว เพราะว่าป๋ากับคุณพี่ต้อง ผมทำให้ก่อนไงฮะถ้าดีแล้ว ก็เห็นสมควรช่วย
มีสมาชิกประมาณ1,000 คน อยู่ในทีมในกลุ่ม
ครับก็เราช่วยฟรีหมดนะฮะได้บุญป๋า ช่วยทุกศาสนาเลยดีไหมพี่ครับงั้นขออนุญาตคุณพี่วันนี้
เอาหมอน
หมอนให้ลูกพี่ใส่นะฮะสองอันเลย ปิดหน่อยนะพี่นะ
ได้
นอนคว่ำเลยก็ได้พี่
ยกได้ เอาคว่ำใช่ไหมเดี๋ยวคว่ำทางนี้ คว่ำทางนี้
ขออนุญาตเอาเท้าวาง ที่แบบเดิมนะฮะ
ครับ
ขอบารมี
เหยียบได้เลย
ขอบารมีเท้าสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ
ใช่ใช่
ทำพิธีให้ เขาเรียกพิธี ส่งเจ้ากรรมนายเวรไล่ผีไปเกิดให้เป็นพรหมเทวดาใช่ไหมฮะแก้ไสยศาสตร์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับก็ขออนุญาต ป๋ากับพี่ลงคลิปในโซเชียลวิทยาทานเหมือนเดิมนะฮะ
เหยียบได้เลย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 
ป๋าสั่งผมก็ทำให้
เหยียบได้เลย
ครับ
เหยียบได้เลย
อนุญาตนะพี่นะ
ครับเหยียบได้เลย เหยียบได้เลย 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 เหยียบได้เลยเหยียบได้เลย
พี่นะ พี่ลองเดินดูวันนี้อัดพลังไปแล้ว
ลองลุกขึ้นดิ
พี่ลองจับ
ไม่เป็นไร
กระโปรง
พี่เขามาเอง
กระโปรง
เดี๋ยวผมดูกระโปรงให้พี่ นั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆพี่ นั่นแหละปล่อยเลยพี่พี่เอาไปเลยผมดูแลให้ นั่นแหละพี่ลองลุกเลย ลองลุกเลย นั่นแหละดี
จะดูสิ
เอาล่ะขออนุญาตกระโปรง โอเคเรียบร้อยพี่ลองเดินดู
ไหม
แน่เป็นไงพี่
เบา
เบาไหม
เบาเลย
แล้วพุงอะพี่เป็นไงพี่
พุงยุบพุงยุบ
จากตอนก่อนร้อยเท่าไหร่นะพี่
เนี่ยเบาลงเบา
ร้อยเท่าไหร่นะพี่
เดินได้เลย
ร้อยเท่าไหร่นะพี่จากเดินไม่ได้นะพี่ใช่ไหมป๋า จากพี่เขาเดินไม่ได้ถูกต้องไหมพี่
ค่ะ
ตอนนี้เดินปลอเลย
เดินไปเดินไป
ตอนแรกร้อยใช่ไหมร้อยใช่ไหมพี่ แล้วจากพุงยุบตลอดเลยใช่ไหมพี่
ตอนนี้ ก็ว่ายุบขึ้นนะเป็นไง เดินได้ไหม
เดินได้ค่ะ
แล้วตอนก่อนเป็นไงคุณพี่เดินได้ไหม
เดินไม่ค่อยได้อะค่ะต้องประคอง
ได้
เข่าหลุดไงผมเสกให้แล้ว และกระดูกหลังเคลื่อนก็เสกให้แล้ว ตอนนี้เห็นไหมพี่สบายบอสบายขุยเลยใช่ไหม
ใช่ เจ็บอีกไหม โอ้คอลืมไป
ครับเชิญแล้วพี่เชิญ นะพี่เดินต่อแล้วยิ่งทำยิ่งดีไงป๋ายิ่งอัดยิ่งดีหน้าจะใสไหมหน้าใสไหมพี่
ใสค่ะ
หน้าพุทธคุณผมขอบารมีสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกให้ท่านมาเหยียบให้มาทำพิธีให้ไม่ใช่เป็นการรักษาฮะเป็นการ ทำช่วยฟรี
มันเหมือนตกคอตกหมอนนะ
พี่ดูนะ พอนะครับพี่
เขารู้ตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
พ่อปานวัดปานลงโพขี่พุทธนะ
ปานลงโพ
นะฮะ ในตำราบอกท่านรักษาโรค ใช่ไหมฮะ อาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เขามีใบฝอยหลวงพ่อปานใน Google นะฮะ หลวงพ่อปานนี่วันๆท่านรักษาโรคอย่างเดียว แต่ผมไม่ได้มารักษาโรคนะผมขอบารมีหลวงพ่อปานอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ ผมรักษาโรคไม่เป็นเพราะผมไม่ใช่หมอ ให้อุทิศให้ไล่ผีอุทิศเจ้ากรรมนายเวร แก้ไสยศาสตร์ทำได้ฮะช่วยฟรีได้เนี่ย คุณพี่ลองเดินดูครับผมเจ็บทั้งตัวแล้วพี่โล่งไหม
จำได้ไหมจากจะลุกอันยังลุกยาก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ลุกต้อง1 2 3 1 2 3
เมื่อก่อนนะฮะแต่ตอนนี้เป็นไงพี่
โอเค
โล่งคอโล่งไหมพี่
ก็โอเคแล้ว
ดีแล้วนะ ต้องทำให้ป๋ากับคุณพี่ก่อน
ครับ
พอแข็งแรงแล้ว
บอกคนอื่น
ก็ป๋าก็ได้แนะนำได้ไม่งั้นป๋ากับพี่ก็จะไปแนะนำได้ไงฮะ
โอเคถูก
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะลูกพี่ก็ไม่กล้าแนะนำใช่ไหมฮะ
ถูก
เดี๋ยวเป็นพวกหลอกลวง18มงกุฎหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
บรรยายใน ไลน์กลุ่ม ว่าเราได้สัมผัสแล้วว่าเป็นยังไง
ถูก
เพื่อนฝูงถ้าใครที่มีอาการ ที่มันไม่ค่อยสะดวกในร่างกาย
มาทำได้
ก็มาลองทำได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช้พลังจิต
ใช้พลังจิต
คือผมจะถ้าใครเชื่อว่าผีเข้าสิงเจ้ากรรมนายเวรเข้าสิงหรือโดนไสยศาสตร์ผมยินดีช่วยฟรีเลย
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าผมไม่ใช่หมอและผมไม่มีใบประกอบวิชาชีพแต่ถ้าคนอ่ะ เขาโดนผีเข้าละป๋า คนเขาโดนไสยศาสตร์ใช่ไหมพี่หรือเจ้ากรรมนายเวรชาติก่อนๆลุมสิงเขา ทำให้เขา เป็นทุกข์ใช่ไหมฮะเราก็ช่วยฟรีไงป๋าป๋าว่าอย่างนี้เราทำได้ไหมป๋า ใช่ไหมพี่ได้ไหม เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรักษาโรคอะไรรักษาโรคก็ต้องไปหาคุณหมอเลย ของเรานี่ถ้าใครผีเข้าโดนไสยศาสตร์หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรสิงเราช่วยฟรีเลย
นี่เมื่อวานแก้คุณไสยเสร็จแล้วใช่ไหม
แก้มาแล้วงั้นป๋าขออนุญาตป๋ากันนะครับป๋าขออนุญาต ครับขออนุญาตครับพ่อแม่พี่น้องครับ